สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญญาภาบุญกุลนิชั้นม สี่ทับหนึ่งเลขที่สิบเอ็ดค่ะ
ผมนายกันพลว่องวสุขม สี่ทับหนึ่งเลขที่ยี่สิบสี่ครับ
ดิฉันนางสาวธิติการวงปานม สี่ทับหนึ่งเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ
ดิฉันนางสาว Warisara Pinyo ม สี่ทับหนึ่งเลขที่สามสิบสองค่ะ ดิฉันนางสาวคมพรศรีสันม สี่ทับหนึ่งเลขที่สามสิบสามค่ะ
ทักษะการเล่นวอลเลย์บอลพื้นฐานนะคะ หนึ่ง การยืนท่าเตรียม สอง การ under สาม การเสิร์ฟ เชิญไปรับชมได้เลยค่ะ
ท่าเตรียมพร้อมพื้นฐาน ถ้าคุณไม่ใช่ผู้เสิร์ฟลูกบอล คุณควรอยู่ในท่าเตรียมพื้นฐานของวอลเลย์บอล เท้าทั้งสองข้างของคุณควรยืนกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย ทิ้งน้ำหนักตัวไปทางนิ้วเท้า และงอเข่าทั้งสองข้าง หงายมือทั้งสองขึ้น และพักมืออย่างสบาย ๆ ไว้ที่หัวเข่าของคุณ
นะคะจะเป็นการสาธิตการ under ลูกวอลเลย์บอลอย่างถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งนะคะ การประสานมือค่ะ ท่าที่สองค่ะ วางมือทับกันค่ะ ท่าที่สามค่ะ เป็นการกำมือไว้แล้วเอามืออีกข้างหนึ่งมาห่อมือไว้ค่ะ
การเสิร์ฟลูก การเสิร์ฟแบบพื้นฐาน คือการส่งลูกบอลให้ข้ามตาข่ายไปยังเขตสนามของทีมตรงข้าม เพื่อเข้าสู่การเล่น ผู้เสิร์ฟจะเสิร์ฟบริเวณใดก็ได้หลังจากเส้นขอบสนาม การเสิร์ฟที่จะได้คะแนนทันที ลูกบอลจะสัมผัสมือผู้เสิร์ฟอย่างเดียว เรียกว่าลูกเอซ โดยปกติการเสิร์ฟลูกบอลจะใช้มือ กำปั้น หรือท่อนแขน
การเสิร์ฟแบบมือบนนะคะ เสิร์ฟแบบมือบน โยนลูกบอลขึ้นตรงหน้าของคุณ ยกมือข้างที่ถนัดขึ้น งอข้อศอกเพื่อให้มือมาอยู่ใกล้บริเวณหัวไหล่มากขึ้น เหยียดข้อศอกแล้วตีลูกด้วยฝ่ามือ
เสิร์ฟแบบมือล่าง ถือลูกบอลบนมือ และยื่นออกไปข้างหน้า กำมือข้างที่ถนัด และดึงลงมาข้างลำตัว งอข้อศอกเล็กน้อย ให้นิ้วโป้งทาบไปบนนิ้วมืออื่น ๆ ตีลูกบอลที่บริเวณระดับเอว ด้วยด้านหน้าของกำปั้น ลูกบอลควรปะทะเข้ากับกำปั้นของคุณตรงบริเวณนิ้วโป้งและนิ้วชี้ที่งออยู่
วิธีทำท่า under นะคะ กำมือข้างซ้ายและใช้มือขวาโอบรอบมือซ้าย ให้นิ้วโป้งทั้งสองวางราบด้านบนของมือ โดยที่ให้เล็บของหัวนิ้วโป้งหงายขึ้น บีบข้อศอกให้ด้านหน้าของแขนท่อนล่างหงายขึ้น แขนทั้งสองควรเหยียดตึงไปข้างหน้าและชี้ลงพื้นเล็กน้อย เกร็งข้อศอกทั้งสองข้างเอาไว้ เคลื่อนที่เพื่อให้ลูกบอลอยู่ตรงด้านหน้า ยืดให้กว้างเท่าช่วงไหล่ และรอจนกระทั่งลูกบอลอยู่ที่ระดับเอว ให้ลูกบอลปะทะเข้ากับท่อนแขนบริเวณประมาณ สองถึงหก นิ้ว เมื่อลูกบอลสัมผัสท่อนแขนแล้ว ให้ยืดขาดันลูกออก โดยใช้ท่อนแขนบังคับให้ลูกลอยไปยังเป้าหมายที่ต้องการ
กติกาในการเล่น การเล่นวอลเลย์บอลต้องชนะ สาม เซตจาก ห้า เซต เซตที่ หนึ่งถึงสี่ ทีมใดทำคะแนนได้ ยี่สิบห้า คะแนนก่อน จะเป็นฝ่ายชนะในเซตนั้น หากได้คะแนน ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบสี่ จะต้องเล่นต่อไปจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะได้คะแนนมากกว่าอีกฝ่าย สอง คะแนน เรียกว่า ดิวส์ เซตที่ ห้า ทีมที่ทำคะแนนได้ สิบห้า คะแนนก่อน จะเป็นฝ่ายชนะในเซตที่ ห้า แต่ถ้าคะแนน สิบสี่ ต่อ สิบสี่ จะต้องเล่นดิวส์
ควรจะมีตำแหน่ง หนึ่ง Setter สอง Opposite Hitter หรือ Right Side Hitter สาม Middle Blocker หรือ Middle Hitter สี่ Outside Hitter หรือ Left Side Hitter ห้า Defensive Specialist หก Libero หรือตัวรับอิสระ ควรจะมีให้ครบทีมถึงจะสมบูรณ์ค่ะ
อันนี้คือขนาดของสนามวอลเลย์บอลนะคะ กว้างคูณยาวจะเป็น เก้าคูณสิบแปด จะมีเน็ตอยู่ตรงกลางเป็นเส้นแบ่งแดน โดยแต่ละแดนจะมีความยาว เก้า เมตร แบ่งเป็น สอง ที่ คือข้างหน้าเป็นเขตรุก มีความกว้าง สาม เมตร และข้างหลังเรียกว่าแดนหลัง มีความกว้าง หก เมตรค่ะ เส้นในสนามทั้งหมดจะมีเส้นแบ่งแดน เส้นรุก เส้นข้าง และเส้นหลังค่ะ โดยเส้นหลังจะเป็นเขตเสิร์ฟ เส้นทุกเส้นจะมีความหนา ห้า เซนติเมตรค่ะ
ความสูงของตาข่าย ประเภทชาย ส่วนบนของตาข่ายจะสูงจากพื้นสนาม สองจุดสี่สาม เมตร หรือประมาณ แปด ฟุต ประเภทหญิง ส่วนบนของตาข่ายจะสูงจากพื้นสนามประมาณ สองจุดสองสี่ เมตร หรือ เจ็ดฟุตสี่นิ้ว
ลักษณะลูกวอลเลย์บอลนะคะ เป็นทรงกลมมีเส้นรอบวงประมาณ หกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ด เซนติเมตร มีน้ำหนัก สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยแปดสิบ กรัม ทำจากหนังสังเคราะห์ที่ยืดหยุ่นได้